ให้พี่แนทปิด confirm eject เลยครับ เพราะว่าจะตื่นเต้นกว่า เพราะว่ามันจะไม่มีใครบอก มันไม่มีตัวบอกว่าใครเป็นอะไรแบบให้ดีดออกไปแล้วลุ้นเอาว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อ confirm eject ตอนนี้เปลี่ยนเป็น off แล้วนะแปลว่าถ้าเกิดฆาตกรโดนหรือ มนุษย์โดนก็คือจะไม่รู้นะว่าเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
ลุ้นเอาครับ สนุกดี
โหดเลยไปลุ้นเอานะว่าเป็น
ครับ
imposter เปล่า
เมื่อคืนตอนตี 4อะ เล่นกับพี่แนทเสร็จก็นั่งดูย้อนหลัง
โอ้โหวิเคราะห์ด้วย
ไม่ผมขำพี่อะตอนที่ผมไล่ตามพี่อะ
โอเคโอเค ฉันเป็นมนุษย์อีกแล้ว ฉันกะว่าฉันจะเล่นตาสุดท้าย เอ้ยใครวะไวจริง โอเค MSJ ก็ทำ quest นะ เดี๋ยวจะแพ้แต่ต้นไม่ได้ เดี๋ยวผมเกาะ MSJ ไว้ดีกว่านะผมจะเกาะ MSJ ไว้ โอเค ฉันจะไปกับนาย MSJ อยู่กับเราก่อน MSJ อยู่กับเราก่อน ผมไม่ไว้ใจผมไม่ไว้ใจ เอ้ยอย่าบอกว่าสองฆาตกรนะไม่เอานะ ฉันไม่ไว้ใจใคร อันแน่อันแน่อันแน่ อยู่ห้องแอดมินคนเดียวแล้ว อ่ะโอเคผ่าน quest แน่นานนะเดี๋ยวดู IO1 ก่อน โอเค IO1 ทำ quest ใครปิดไฟวะ เฮ้ย ผม confirm IO1 ตอนนี้แล้วก็ MSJ
ผมมีพยานอยู่
เจอศพอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดครับผม
อยู่ห้องแอมเฮอยู่ห้องอัพ อะไรห้องอะไรวะห้องเขาเรียกว่าอะไรวะอัพเวอร์อะไรไม่รู้อะกับอเฮียครับ
หนูอยู่ Lower Engine ค่ะ หนูเพิ่งสวนกับสีฟ้าไป
ผมอยู่ห้องไฟ
ผมอยู่กับสีส้ม
กำลังจะไป ออกซิเจน
ห้องอยู่กับสีเหลืองครับ
ผม confirm ก่อนว่า MSJ กับ IO1 เป็นมนุษย์ครับเพราะว่า quest ทำ quest แล้วมีแอนิเมชันออกมาด้วย
กองครับพี่
ฮะ
ผมว่า โจมเนี่ย report ตัวเอง
ใครนะ
พอตัวเอง
ไม่ผมเดินมาจากห้องไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมกับอีก2คนใครไม่รู้ฮะแล้วก็แยกออกมากับสีส้มอีกหนึ่งที
มีผมมาคนหนึ่งมีผม
หนูมาก่อน
เอ้ย
คนหนึ่ง
แยกออกมา
หลังจากนั
ฟ้าแล้วหนูก็มา
ไง
้นก็ขึ้นมาถึงจะเจอศพในห้อง
อยู่ Lower
นั้น
แยกออกมาไงทำไมแยกออกมาแล้วทำไมแยกออกมาแล้วเจอศพอะ
และฆาตกรลงท่อ
โอเคแยกออกมาแล้วเจอศพนะฮะ ผม skip ก่อน
ยังไม่รู้อะ
ทำไมคุณถึงโหวตผมครับสงสัยนะเนี่ย สีเหลืองไปกับสีดำนะ IO1 สีเหลืองไปกับสีดำ MSJ สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนหายไปจากกล้องนะฮะตอนนี้ พี่แนตตี้โผล่มาพร้อมกับ MSJ ตอนนี้เขาก่อกลุ่มกันอยู่นะครับแล้วก็เสี่ยงผมเสี่ยงแล้ว โอเค IO1 อยู่กับสีเขียวอ่อนนะฮะ นั่นไงสีเหลือง ผมมาเสี่ยงผมรู้แล้วว่าผมเสี่ยง นะฮะแต่ว่า quest กำลังจะเสร็จแล้ว จบเรียบร้อยเอายัง คอมโดนแฮกฮะ แอมเฮีย ถ้าทำ quest
กล้องวงจรปิดครับห้องเดิมเลย
แล้วครับ
ผมอยู่กับ
quest ใกล้เสร็จแล้วผม quest เสร็จแล้ว
quest ผมเสร็จแล้วเหมือนกันครับแต่ผม
quest ผมเสร็จแล้ว
จับใครไม่ได้สักคนเลย
ผมก็เสร็จแล้ว
มีสองวิธีครับไม่ต้องโหวต
ไปหนูว่าพี่เนตตี้ไม่ใช่
ไม่ต้องโหวต
พี่ไม่น่าใช่ว่านั่นเหมือนกัน
แอมเพียเนี่ย
สีเขียว
เขียวที่มีใบไม้ป่ะ
เขียวอ่อนค่ะ
แอมเพียเนี่ยน่าจะสองสามรอบแล้วนะที่ฆ่าใครแล้วก็ report เอง
คุณเติ้งก็เป็นไปได้นะคุณเติ้งเมื่อวานก็สุดยอดเหมือนกันเลย
เดินดูแบบว่าเดินแบบทะมึนทะมึนนะเติ้งนะ
แต่พี่ไม่เจอเติ้งเลยนะ
แต่ว่าช็อตเนี้ยถ้าเป็นผมผมจะ
เติ้งอยู่ในท่อป่ะ
พี่ตี้ไม่ใช่แน่เพราะ
ผมจะไม่โหวตใคร แล้วรีบเกาะกลุ่มกันไปทำ quest ได้เสร็จอะ
สแกนตัวมาผมมีแอนิเมชันนะ
แต่ไม่มีใครเห็นหรอกครับ
เออใครเห็นเปล่าเลิกใครเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นค่ะ
quest สแกนควรจะเก็บไว้ตอนท้ายอะ
แบบดูผมโลไปแล้ว
มันมา3 คนแล้วเนาะ
ไม่ออก
ผมบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์กายด้วย
เดี๋ยวรู้สึกกายคืออะไรวะ
โจรอยู่แล้วแหละ
นั่นน่ะสิ
อยู่แล้วพี่แต่ว่า
ไม่ใช่
อร่อย ผมรู้นะว่าผมน่ากิน แต่ไม่ต้องกินทุกรอบก็ได้ปะ
ครับมีใครไม่ต้อง quest ไหมครับผีทำ quest ยังว่าผี
เงียบครับไม่เป็นไร
ครับลืม
มีอยู่หนึ่งคนนะฮะที่ยังไม่ทำ quest นะครับแต่ว่าถ้าเขาไปทำ quest ให้เสร็จ มนุษย์จะ ผ่านแอมเฮียนี่เนียน แอมเฮียนี่เนียนไม่ใช่ ใครกระซิบวะ ที่ทำ quest โอวานไอโอวาน ทำ quest สิวะ แสดงว่า quest เสร็จแล้วแต่ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ใครเป็นผีครับ
ผมโดนแอมเฮียฆ่า
ขอตัวครับ
ผมว่าสีเขียวเข้มเป็นใช่ปะใช่ปะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยเมื่อ
สีเขียวเข้มก็อยู่เนี่ย
ฆาตกรแบบ ลงท่อไปสองคนพร้อมกันเลย เห็นคาตาเลยมุดพร้อมกันเลย
สีอะไรอะเมื่อกี้
สีเหลืองครับ
เหลืองกับดำครับ
คือผมรู้ตัวแล้วว่ากำลังจะโดนฆ่าในห้องกล้องวงจรปิดแต่หนีออกมาไม่ทัน
เธอกำลังเนียนมากเลย
ฆาตกรสติ๊กกันอ่ะ
อร่อยไหมฮะ
คนมันเยอะ คนมันเดินกันเยอะยากมากเลย
อร่อย ผมก็รู้ว่าผมน่ากินนะแต่ไม่ต้องกินทุกรอบก็ได้นะ
แต่จำแบบรำคาญ
แบบนี้ไหมแบบเมื่อก่อนนะ
เปลี่ยนแบบบ้างไหมฮะเริ่มเบื่อแล้วอ่ะ
อะไรนะครับ
ผมขออีกรอบนึงก็เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนกันนะ
จ้ะงั้น แบบนี้นะอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ครับผม
แบบนี้เจอที่แบบเคาน์เตอร์
พีคพีคแล้วพีค
ฉันชู้ตลอดอ่ะ ฉันเตือนคนอื่นมึงอย่าตามกูมาได้ไหม <laughs> เอาอีกแล้ว กูเริ่มไม่ไว้ใจใครอีกแล้วอย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ อ้าว โอเค แอคแท็กกี้ แอคแท็กกี้ไม่ใช่อ้าว โอเค เฮียเดินสวนมา ทำไมเฮียไม่แก้นะ เฮียเดินสวนมานะ เฮียเดินสวนมาแต่เฮียไม่แก้นะ แอคแท็กกี้แอคแท็กกี้เป็นมนุษย์นะผมจะเกาะเขาไว้นะ เกาะเลยเกาะยาว ขยันจริงๆแฮะ เร็ว โอเค อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนอู quest อะไรอ่ะ1 2อ๋อโอเค get ละ อ่ะ1 2 3 1 2 3 4 1อ่ะฮะ 1อะไรวะ โอเค ไว้ใจใครได้บ้างวะ <laughs> อย่าบอกว่าสองโจรนะไม่เอานะ ขยันเป็นบ้าเลย โคตรขยันเลย แสบจริง แสบจริง ฉันจะไปห้องไฟฟ้าไม่มีใครไปกับฉันหน่อยเหรอ ลงห้องไฟฟ้ากันหน่อยดีดีดีรบกวนมากับฉันหน่อย แอคแท็กกี้ผมต้องคอยคุ้มกันเขาหน่อยนะฮะเพราะผมไม่แน่ใจ เหลืองเขียว ดำขาวโอเค เชียร์ละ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  อย่านะเหลืองอย่านะอย่านะ เอ้าไอ้บ้าแสดงว่าเหลืองแก้ไปแล้ว เหลืองเขียวดำขาวเหลืองเขียวดำขาวโอเคแท็กกี้เป็นมนุษย์นะ รีบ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  ไอ้บ้าดาวน์โหลดไฟล์ บ้าจริงอย่านะพี่แนทอย่านะเฮีย เฮียคงไม่คิดจะกินผมคนแรกหรอกนะ อย่านะอย่านะอย่านะ ตอนนี้ผมสงสัยว่าเฮียไปกินใครมาหรือเปล่า ออกซิเจนอีกแล้ว โอ้
ผมอยู่กับพี่เต้ยครับพี่เต้ยเป็นคนทำ quest และเอมิชันขึ้น
ปีเตอร์เหรอ
ผมอยู่ในห้องไฟฟ้าแล้วก็ศพอยู่ด้านขวาครับแต่ว่า
ห้องสีเขียว
บอกก่อนว่าผมเห็นเฮียแนตตี้
ไม่อยู่ห้องไฟฟ้านะครับเมื่อกี้
ผมเห็นเฮียแนทเข้ามาในห้องไฟฟ้าทีหลัง ผม
ห้องไฟฟ้านะครับ
ฮะ มี2 quest ครับเป็น quest ดาวน์โหลด1 quest แล้วก็เป็น quest ที่ให้สับสวิตช์ขึ้นด้านบน quest หนึ่ง
อยู่กับพี่เต้ย พี่เต้ยเป็นคน
เป็นคน quest ผมเสร็จแล้ว
ไม่อยู่กับพี่เหรอ
ใช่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 เพราะว่าเฮียเดินเข้ามาทีหลังแล้วผมไอ้นี่ไงผมเดินออกมาจากตรงที่ดาวน์โหลด ผมขอยืนยันก่อนว่าแอคแท็กกี้เนี่ยเป็นมนุษย์แน่นอนสแกนแล้วอยู่กับมาตินใช่ไหมตอนนั้น
พี่เต้ยตามผมหน่อยผมจะไปอัพโหลด ใช่
มี2วิธีครับโหวตใครสักคนหรือไม่ก็รวมตัวกันไปทำ quest ให้เสร็จครับเพราะว่า quest กำลังจะเสร็จแล้วนะ
พี่เติ้ลผมเหลือ3 quest ไปห้องอัพโหลดกับห้องมีดีหน่อย แล้วก็ห้องไฟด้วย
เดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวตามผมหน่อย
ฆาตกรเล่นยากสินนะ ใครเป็นฆาตกรวะ จังหวะที่จะต้องฆ่าก็ต้องฆ่าตอนนี้แหละชิบหายแล้ว กูยังไม่เสร็จว่ะ เฮ้ยผมคิดว่า quest ผมเสร็จหมดแล้วอ่ะ 19174 เร็ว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 19174อย่าไว้ใจฮะอย่าไว้ใจฮะ ฆาตกรอาจจะยืน ทำเป็นกำลังกด รหัสอยู่นะฮะแล้วก็ปล่อยให้ quest fail ไปนะฮะ แล้วเราก็จะไม่มีออกซิเจน หายใจ ผมฉีกแล้ว เพราะผมคิดว่าผมทำ quest เสร็จตายก็ไม่มีปัญหาแล้ว โอเค quest สัน ไอ้ทำไมแทงระยะไกลจังวะ นี่แทงห่างนะเนี่ย นี่แทงห่างนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับทำ quest ให้เสร็จจบพอ พี่แนตตี้ว่ะ พี่แนตตี้พี่แนตตี้ เอ้า
เตอร์เห็นไหมเตอร์
ว่าแล้วผมว่าแล้ว
เห็นป่ะ เห็นเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
เตอร์เห็นป่ะเขาต่อตาเลย
เดี๋ยวปัญหาคือทำไมพี่แนตตี้ ไม่แก้ออกซิเจนนะ
คือเมื่อกี้ยืนตรงนั้นเยอะมากแต่ไม่มีใครแก้เลย
ไม่แก้ไม่ทัน
ไม่
หนูเดินมาไม่ทันเพราะหนูจะแก้ห้องแอดมินกับพี่เนตตี้อยู่
คือต้องคิดอย่างนี้ก็คืออะไรนะนี่เรียกว่าอะไรดีคือเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ร้ายใช่ไหมเราก็ต้องแก้ของเราด้วยไง ผมว่าเอ้ยทำไมพี่แนตตี้ไม่แก้
น่าจะคิดว่าแบบ คนอื่นแก้อยู่อะไรเงี้ยหรือว่า
แต่มันต้องแก้2จุดไงเอ้าเฮียหลุดไปไหนอะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ
พี่แนทสร้างแบบใหม่หรือเปล่า
เจอกันครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สนุกมากครับผม
ครับ